ดีครับผมพี่น้อง ตอนนกครับผมตอนเช้าครับ ป่ายางพี่น้องทิ่มใบเบิดแล้วครับใบยางล้นเบิดแล้วครับพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นป่าครับผม มีนกเห็ดดีอยู่นี่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง บ่ได้มาใส่โดนแล้วครับ เช้านี้พาสนั่นออกมา ลองนำเบิ่งครับผม ใบไม้ก็เริ่มล้นเบิดแล้วครับช่วงนี้พี่น้องครับ นะครับใส่สนั่นขึ้นต้นยางต้นนี้ยังพอมีใบอยู่ครับพี่น้อง ครับใส่ขึ้นต้นยางนี่ครับ ว่าที่เขาไปหลบในป่านี่ครับพี่น้องใกล้ๆสนั่นนี่นะครับ อาจจะบ่เห็นภาพนะครับถ้ามีนกมาเข้าก็ได้พี่น้อง แต่ก็สิได้ยินแต่เสียงครับผม หลบแถวพุ่นก็ได้ครับผม ข้างล่างจังหน่อย ไปครับผม ครับพี่น้อง โอ้ยคืออะไรกันนี่ไปวุ่นมานี่ ขยับไปขยับมาครับพี่น้องโอ้ยตัวคู่อ่างบ่เข้าครับผม เสียงน้อยมาเข้า คู่อ่างตัวนั้นขันอยู่บนพี่น้องหลายคำครับผม เสียงน้อยตัวนี้มาไล่ออกครับพี่น้อง เสียงน้อยตัวนี้มันคุ้มครับ มันจะลงหาออกสนั่นบ่ มาแล้วครับตั้งหัวครับผม หัวแล้วครับพี่น้อง มีหนุนดีอยู่ครับตัวนี้พี่น้อง หนุนดีครับพี่น้องตัวนี้ ออกแล้วพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง เสร็จสนั่นจนได้ครับผม โอ้ย โดดไปโดดมาอยู่ นี่หนุนดีครับพี่น้องตัวนี้ แต่ว่ามีคูอ่าง ตัวคูอ่างบ่เข้า เดี๋ยวเบิ่งนกครับพี่น้อง นกย่างหลายแล้วครับป่านี่ เสียงน้อยตัวนี้มันคุ้มครับพี่น้อง มันเลย ตัวอ่างเนี่ยก็เลยบ่เข้า เสียดายตัวอ่างพี่น้อง ตัวอ่างเนี่ย เรียบร้อยครับผม เสร็จสนั่นครับ นั่นดิพี่น้อง เห็นแต่หางครับ หางหวานเพอเวอร์แล้วครับพี่น้องเนี่ย พุ่น ไปพุ่นแล้ว อ่าง ทั้งพุ่นแล้วครับ โอ้ เอาตัวนี้ออกซะก่อนครับพี่น้อง เพราะว่าตัวนี้มันคุ้มครับ อย่างน้อยตัวนี้มันคุ้ม เสร็จสนั่นจนได้มึง หางหวานเพอเวอร์ครับพี่น้อง ดินนู่น ต่อดินก็น่าจะได้อยู่ครับผมพุ่น นกลงครับ มีหม่องหลบดอกครับพี่น้อง ถ่ายหมด มีหม่องถ่าย ช่วงนี้ใบไม้แห้งหล่นหมดแล้ว ยากขนาด จะเอานกต่อดินมานำคูอ่างตัวนี้พี่น้อง โอ้ ลายงามขนาด เสียเลยสนั่นครับพี่น้องครับ โอ้ ลายงามครับผม ดำปื้อเลยครับลาย เดี๋ยวปลดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ปลดเรียบร้อยแล้วครับผม ขนเต็มดางง่ายเงี้ย เดี๋ยวมื้อหน้าเอากล้วยหอมมาตามครับผม คูอ่างตัวนี้ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งหม่องต่อดินก่อนครับ ก่อนสิเมือครับพี่น้อง หาเทื่อได้ หาเทื่อมีหม่องลง เบิ่งหม่องลงไปก่อนครับผม คือสิบ่เข้าดอกพะเนี่ย เบิ่งทรงแล้ว เนี่ยครับ เป็นเนินดีๆ ครับผมพี่น้อง เป็นโนน เป็นโนนจังซี่ อยู่กลางเป็นคัน เขาเจ้าคันน้ำใส่ต้นยางครับพี่น้อง เหมาะอยู่ครับ น่าจะต่อดินได้อย่างดีเลย เราเตรียมหม่องไว้ก่อนพี่น้อง มื้อหลัง มื้อหลังมาต่อดินครับผม ต่อดินมีเปอร์เซ็นต์ใดครับ คูอ่างตัวนี้ หาหม่องก่อนนะ เดี๋ยวมาหาหม่องกันครับ แล้วก็สิกลับคืนเมือนาล่ะครับผม มื้อนี้ก็ต่อค้อนเดียวเนี่ยครับ สนั่นก็ได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง เบิ่งหม่องต่อดินไว้แล้วก็สิเมือครับผม มื้อหลังจั่งสิมาตามใหม่ครับ คูอ่างตัวนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามรับชมครับผม